สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเราชาว SolidWorks หนึ่งร้อยแปด แหล่งรวบรวมความรู้เกี่ยวกับ SolidWorks นะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาดูกันว่า วิธีการใช้ Mechanical Mate นะครับ Mate Cam Mate Slot Mate Screw Mate Gear นะครับ Rack Pinion หรือว่า Mate Hinge เนี่ยทำกันยังไง มันใช้ยังไง เห็นนานแล้วแต่มันใช้ยังไงนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกัน อ่าก็ก่อนอื่นเลยก็เข้าไปที่ mate นะครับ จะสังเกตได้ว่าใน SolidWorks เนี่ยมี mate อยู่หลายแบบด้วยกัน รวมถึง Mechanical Mate ตรงนี้ด้วยนะครับ เราจะใช้กันยังไงอ่ะเริ่มจากที่ cam ก่อนเลยนะครับผมจะ mate cam ตัวนี้นะครับซูมเข้าไป อันแรกนะครับก็ให้เราเลือกผิวของ cam ของเรานะครับ อันนี้ก็คือเราควรจะเลือกผิวรอบนี่เลยนะครับ แต่ผมก็ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องไปกดไล่ทีละอันนะครับ ผมใช้คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก select tangency นะครับ อันไหนที่มัน tangent กันเนี่ยเขาก็จะเลือกให้หมดเลยนะครับ ส่วน cam follower ตัวนี้นะครับ เราก็เลือกตัว follower ที่เราที่ผิวที่เราต้องการให้มัน follow กันไปนะครับ อ่า เสร็จแล้วคลิกโอเค เอาลองหมุนดูนะครับ นี่ก็จะเห็นว่า cam เคลื่อนที่นะครับกับ follower ตามกันนะครับ อ่า แบบนี้ ต่อไปนะครับก็ mate screw แล้วกันนะครับ ผมใช้ mate screw ตัวนี้ก็เลือกพื้นที่ผิวของ screw นะครับ ที่เป็นวงกลมนะครับ กับตัวรูนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะกำหนดได้ว่าจะกำหนดหนึ่งรอบต่อกี่มิลนะครับ หรือว่าจะกำหนดเป็นระยะทางต่อรอบก็ได้นะครับสมมุติผมกำหนดให้หนึ่งรอบหมุนไปหก หกมิลนะครับ เคลื่อนที่ไปหกมิลหนึ่งรอบอ่ะกดโอเคนะครับ ก็ลองหมุนดูอ่านี่ครับ สกรูหมุนหนึ่งรอบนะครับ มันก็จะเคลื่อนที่ไปทั้งหมดหกมิล นี่ mate screw นะครับ แบบนี้ ต่อไป mate hinge นะครับ hinge อันแรกเลยนะครับ เลือกผิวที่ concentric กัน ผมก็เลือกผิวทรงกระบอกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก face ที่จะให้มันชนกันนะครับ ผมก็เลือกเป็นขอบนี้กับขอบนี้นะครับ กดโอเคนะครับ เท่านี้เอง ก็จะได้ hinge มาแล้ว ต่อไปนะครับ ผมจะ mate อะไรต่อดีสล็อตนะครับ mate slot แล้วกัน นี่จะเห็นสล็อตตรงนี้นะครับ ผมก็คลิกเลยเลือกข้างในสล็อตนะครับ เขาก็จะเลือกผิวทั้งหมดในสล็อตให้ แล้วก็คลิกที่ผิวทรงกระบอกนะครับ ที่จะให้วิ่งอยู่ในสล็อตนะครับ แล้วก็คลิกโอเคได้เลยนะครับ นอกจากนั้นในสล็อตเนี่ยเรายังสามารถเลือกที่จะ ให้มันเคลื่อนที่นะครับฟรีก็คือเคลื่อนที่ได้ทั่วสล็อตเลย ส่วน center in slot นะครับ ก็คืออยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางระหว่างสล็อต หรือว่าจะกำหนดเป็นระยะทางในสล็อตก็ได้ หรือว่าจะกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับทีนี้ผมเลือกฟรีแล้วกันให้มันเคลื่อนที่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ลองเคลื่อนที่ดูนี่ นะครับ ตัวจับของเราก็จะเคลื่อนที่อยู่ในสล็อตเท่านั้นแล้วนะครับ ก็ ต่อไป mate อะไรดี ก่อนที่เราจะไป mate เกียร์นะครับ ต่อไปแถมแถมแถมนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับเราใช้ belt สามารถใช้ belt เพื่อเชื่อมระหว่างพุลเล่สามตัวนี้ได้นะครับ belt อยู่ไหนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ assembly feature เข้า belt chain ตรงนี้นะครับ เลือกผิว ของ พุลเล่เลยนะครับ ก็เลือกนี่ชิ้นที่ หนึ่ง ชิ้นที่สองนะครับ สังเกตว่ามันจะเชื่อมกันแล้ว แล้วก็ชิ้นที่สามนะครับสามชิ้นเชื่อมกัน จะสลับด้านอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราต้องการให้พุลเล่หมุนทางไหน หรือจะกำหนดความยาวของ belt ตัวนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเรามีชิ้นงานที่เป็นสต็อก พุลเล่เอ่อชิ้นงานสต็อกของ belt อยู่นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ <coughs> ลองหมุนดูนะครับ นี่ พุลเล่ทั้งสามตัวก็จะหมุนไปด้วยกันเลยนะครับ แบบนี้ อ่าต่อไปมาดูเกียร์บ้างดีกว่านะครับ mate เกียร์กับ mate rack pinion นะครับเข้าไปที่ mate เหมือนเดิมนะครับ เข้า mechanical mate ใช้เกียร์นะครับ คราวนี้ผมจะใช้เกียร์ ตัวเกียร์นี้ก็เราก็เลือกตรงไหนก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมรู้ว่าสองเกียร์เนี้ยมี ratio เท่ากันนะครับ ผมก็เลือกไปที่ ขอบ ของเอ่อตรงจุดศูนย์กลางของเกียร์นะครับ ที่มี ratio ที่เท่ากันนะครับ ตรงนี้ถ้าเรารู้ว่าเกียร์นี้ ratio ไม่เท่ากัน เราก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่นี้เรารู้ว่ามันเท่ากันนะครับ หรือว่าเราไม่รู้ว่ามันเท่ากันหรือเปล่านะครับ ก็ให้เลือก ก็ให้เลือกแทนที่จะเลือกที่กึ่งกลางของเกียร์นะครับ ก็ให้เลือกที่ตรงนี้แทนนะครับ ก็คือเส้นเส้นระยะ pitch ของฟันเกียร์นั่นเองครับ แต่งั้นมันก็เท่ากันอยู่ดีนะครับ เพราะสองเกียร์นี้มันเท่ากัน ผมก็กดโอเคไปนะครับ ก็ลองหมุนดู นี่นะครับ ก็จะได้เกียร์แบบนี้ ต่อไปนะครับ rack pinion อ่ะ ใช้ rack pinion อันแรกเลือก rack ก่อนนะครับ ผมก็เลือกที่ ระยะ pitch ของเกียร์เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็เลือกที่ระยะ pitch ระยะ pitch ของ rack นะครับ ต่อไปก็เลือกที่ระยะ pitch ของเกียร์ อย่างนี้นะครับ กดโอเค อ้าว ผิดด้านนะครับ สังเกตว่านี้ผิดด้านอยู่ ผมจะสลับด้านนะครับ กดตรงนี้นะครับ reverse ปึ๊บ จับมันเคลื่อนกลับเข้ามาหน่อยนะครับ กดโอเคนะครับ ก็จะได้ rack pinion นะครับ แล้วก็เกียร์ หมุนไปพร้อมกันเลยนะครับ สังเกตว่าตรงฟันเนี่ย มันจะไม่ได้สบกันนะครับ การที่เราเลือก mate เนี่ย บางทีฟันมันอาจจะ ซ้อนทับกัน หรือว่าไม่อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ซึ่งก่อนเรา mate เนี่ย เราควรที่จะจัดตำแหน่งตรงนี้ให้มันอยู่ตรงกลาง หรือว่าสบกันเล็กน้อยให้มันสวยงามก่อนนะครับ ถึงจะใส่ mate เข้าไป อ่า ก็เท่านี้นะครับ ในคลิปนี้เป็นเบื้องต้นในการใช้งาน Mechanical Mate ใน SolidWorks นะครับ ยังไงก็ติดตามกันในคลิปหน้าได้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าใช่ก็กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ